ค่ะ พี่หมอนพาแซบนะคะ วันนี้ พี่หมอนก็จะพามาทำวิธีการทำที่ดักจิ้งหรีดค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีท่อค่ะ ท่อขนาดหกหุ่นนะคะ แล้วก็ฝาเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็กิ๊บค่ะ กิ๊บติดสายไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ลวดนะคะ ลวดขาว ลวด ลวดขาวค่ะ ลวดแข็งนะคะ สกอตเทปค่ะ สกอตเทปขาวก็ได้ ใสก็ได้ ได้หมดค่ะ แล้วก็เลื่อยนะคะ เลื่อยก็ใช้ตัดท่อค่ะ แล้วก็มีคีมนะคะ คีมไว้ตัดลวดค่ะ คีมไว้ดัดลวดค่ะ
เดี๋ยวนั่งมิกแล้ว
ไปชมวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ฝาเครื่องดื่มนะคะ เราก็ทำ เราก็นำมาเจาะรูค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ลวดนะคะ แล้วก็ดัด ดัดให้เป็น รูปงอๆแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะทุกคน ลิ้นจะอยู่ข้างในนะคะ ฝา เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กันดูนะคะเดี๋ยวเราลองไปใส่กันดูค่ะว่าจะมานไหม อ่าอันนี้เจ้าอันนี้จะใส่พอนะเจ้าเนาะวิธีการใส่เด้อ นี่เจ้าขุยอยู่นี่บ้าขุยละ บ้าขุยป้าหูแล้วเจ้า นี่ค่ะนี่นะคะแล้วก็เยเข้าไปเจ้า
โอ้ยแกลนน้ำมันมาไว้นี่เด้อ นี่มาป้อมก้อมม่วงนะ มันถูกว่างนะ ถูกว่าง โอ้มันจะยากกันเนาะ ของมาจ้ะ
นี่เจ้าเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีมาดูกันค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีผ่านไปค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ พี่หมอนว่าข้าวแล้วค่ะดูค่ะ เห็นดินที่เขาออกมาแล้วค่ะดินอยู่ข้างในค่ะ นี่ค่ะ ข้าวแล้วจ้าทุกคน นี่เห็นไหมคะนี่ นี่จ้าทุกคนจ๋า เรามาดูผลงานนะคะว่าได้ไหม โอ้ได้นี่ค่ะ นี่ นี่ได้ค่ะ จ้าทุกคนจ้า นี่ นี่ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ พี่หมอนฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า